ทหารนาวิกโยธินร่วมกับชาวบ้านด่านชุมพล ดำนาข้าว ปลูกวันแม่ เก็บเกี่ยววันพ่อ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เรือเอกสมยศ แก้วนาง หัวหน้าชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็ง 1302 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 ส่วนแยก 3 จัดกำลังพลร่วมกับชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1 บ่อไร่ ผู้นำชุมชนหมู่บ้านด่านชุมพล และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาดำนา ปลูกวันแม่ เก็บเกี่ยววันพ่อ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณแปลงนาประชารัฐ บ้านป้องกันตนเองด่านชุมพล หมู่ 1 ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด โดยมี นายวสันต์ สานิตพงศ์ ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานด้านความมั่นคงอำเภอบ่อไร่ เป็นประธานกิจกรรม เรือเอกสมยศ แก้วนาง หัวหน้าชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็ง 1302 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 ส่วนแยก 3 กล่าวว่า ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของหมู่บ้านป้องกันตนเองด่านชุมพล โดยมีนางสาวจารึก เนตรวงศ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ตำบลด่านชุมพล เป็นผู้ดำเนินการ เพื่อให้เป็นกิจกรรมประจำปีในการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย และเป็นการร่วมกันสืบสานและรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี การดำนา และเก็บเกี่ยวข้าวให้สืบทอดต่อไป ทั้งยังเป็นการสร้างความรัก ความสามัคคี ระหว่างหน่วยงานราชการและประชาชนในหมู่บ้านและชุมชนได้เป็นอย่างดีครับ